สวัสดีครับเตี่ย ผมชื่อชวินครับ เป็นแฟนของก้องครับ
ฮะอะไรนะ เมื่อกี้หรือว่าไงนะ หัวฝาดไปเปล่า เลือเป็นลูกชายคนเดียวของอัวนะเลือจะต้องมีทายาทสืบตระกูล
เตี่ยครับ ถ้าเตี่ยอยากมีทายาทสืบสกุลนะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เดี๋ยวเราสองคนไปรับเด็กมาเลี้ยงก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ใช้นามสกุลของก้องเขา
ลือหุบปากไปเลย อ้าวอากล้อง เรื่องมาได้ยังไงวะเนี่ยทำไมลือไม่โทรบอกพวกก่อนล่ะว่าจะได้ให้แม่บ้านเนี่ยทำอาหารไว้ให้
โอ้ยไม่เป็นไรเตียว่ามาแค่วันสองวันเองเดี๋ยวว่าก็กลับไปทำงานแล้ว
อะไรวะนานๆกลับบ้านทีอ่ะลือก็อยู่ให้มันนานหน่อยสิ
อยู่นานได้ไงเตียเพราะว่าอยู่นานเดี๋ยวว่าก็โดนไล่ออกพอดี
โอ้ ตามใจ อ่ะ แล้วไอ้ผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเป็นใครเพื่อนหรือเหรอ
สวัสดีครับเตี่ย ผมชื่อชวินครับ เป็นแฟนของก้องครับ
ฮะอะไรนะ เมื่อกี้หรือว่าไงนะ หัวฝาดไปเปล่า
ไม่ฟานหรอก เนี่ยพี่ชวินเป็นหัวหน้าแผนกอัว แล้วก็เป็นแฟนอัวด้วย
ฮะ ว่าไงนะ นี่ลือมีแฟนเป็นผู้ชายเหรอฮะ ลือทำงี้ได้ไงวะ แล้วอย่างเงี้ยตัวทำตัววิตริกผิดแพ้อย่างเงี้ย ฮะรู้ถึงไหนอายไปยันบรรพบุรุษเลย
เตีย จริงๆแล้วอ่ะ พวกเรามันไม่ได้ผิดเพศเลยนะเตียและความรักอ่ะมันก็ไม่ได้จำกัดเพศซะหน่อย
เลือเป็นลูกชายคนเดียวของอัวนะลือจะต้องมีทายาทสืบตระกูล
เตี่ยครับ ถ้าเตี่ยอยากมีทายาทสืบสกุลนะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เดี๋ยวเราสองคนไปรับเด็กมาเลี้ยงก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ใช้นามสกุลของก้องเขา
ลือหุบปากไปเลย และอากอกลือจำใส่สมองของลือไว้เลยนะว่ามีลูกชายคนเดียวเพราะฉะนั้นว่าจะไม่ยอมให้ลือเนี่ยคบกับผู้ชายเด็ดขาด
เตีย ใจ
อ้าวอากล้องมานี่มานั่งนี่
มีอะไรเตียแล้วผู้หญิงนี่ใครอ่ะ
นี่อนุพรเป็นลูกสาวของเพื่อนอัว นะอีจะมาเข้ามหาวิทยาลัยแต่ยังหาหอพักไม่ได้อัวก็เลยให้มาพักอยู่ที่นี่สักวันสองวันก่อน นะ ยังไงอภรทำความรู้จักกับเฮียเขาไว้นะ
สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วก็พี่คนนั้น สวัสดีค่ะ
ผมชวินครับ เป็นแฟนของก้องเขา
อ๋อ
ทำความรู้จักกันแล้วยังไงก็ฝากดูแลน้องเขาด้วยนะ
แต่เตีย ว่าคงจะ อยู่ดูแลน้องไม่ได้หรอกเราคงอยู่ได้ไม่กี่วันเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปทำงานแล้วป๊าป๊า
เอานะ ว่าสั่งให้ลือทำอะไรลือก็ทำไปเถอะ ฮะ
อ้าวพร
อุ๊ย หกหมดเลยอะค่ะ
เออ เออพร นี่ทำบ้าอะไรอ่ะ
ก็เสื้อเปียกก็ต้องถอดสิคะ จะใส่ไว้ให้หนาวทำไม
ก้อง มันไม่ได้เป็นอย่างที่ก้องคิดนะ
ก็เห็นอยู่ตามตา ไป ออกจากบ้านไป
ก้อง ใจเย็น ฟังพี่ก่อน
ผมไม่ฟัง ออกจากบ้านผมไป แล้วเรื่องของเราให้มันจบวันนี้ ไป
มีอะไรกันอ่ะก้อง เสียงเอะอะโวยวายดังลั่นบ้าน เห็นเมื่อวานก็ยังรักกันดีอยู่เลยนี่ อาชวินนี่มันเลวจริงๆเลยนะ ข่าวหน้าข่าวหลังจะคบใครนะ ก็ดูให้มันดีๆหน่อยแล้วกันนะอากล้อง อ๋อ
เท่าแก่เรียกหนูมามีอะไรเหรอคะ
อ้วมีงานง่ายๆให้ลือทำ
งานอะไรคะเท่าแก่
ลือจะทำยังไงก็ได้ให้ลูกชายอ้วนเนี่ยเลิกกับไอ้แฟนเกย์ของมัน ว่าอยากได้ลูกสะใภ้ไม่ได้ลูกเขย
ได้ค่ะเท่าแก่ แต่ว่าหนูขอคิดค่าตอบแทนสัก5,000นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเปลืองตัวนิดหน่อยอะ
ถ้าลือทำสำเร็จนะ อ้วจะให้ลือ10,000อานุพร
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะเท่าแก่ จริงค่ะเท่าแก่ พวกผิดเพศนี่น่ารังเกียจมากเลยนะคะ แล้วเท่าแก่อะมีลูกชายอยู่คนเดียวก็ระวังตัวไว้นะคะ เผลอๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ก้องอ่ะจะควงลูกเขยมาฝากเท่าแก่อีกนะคะ
นี่ลืออย่าซีซัวปากหมาอย่างนี้นะ ได้เงินแล้วก็ไปสิ
ค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเท่าแก่
นี่มันอะไรกันเนี่ย
อัวรู้ว่าเตี่ยคงไม่มีวันเข้าใจ แต่พวกเราสองคนได้ตัดสินใจกันแล้ว ว่าเราสองคนจะแต่งงานกัน ถึงเตี่ย จะไม่มีวันเข้าใจก็ตาม
เตี่ยครับ เราสองคนขอกลับก่อนนะครับ
ไอ้ลูกไม่รักดี ไอ้พวกผิดจารีตประเพณี แล้ว พวกลือทำแบบนี้แล้วว่าเจ้าหน้าไปไว้ที่ไหน ฮะ ลูกชายคนเดียวของอัว แต่งงานกับผู้ชายด้วยกัน น่าสมเพชที่สุด รู้ถึงไหนอายไปถึงนั่น โถ่เว้ย ว่าจะมองหน้าใครก็ได้วะเนี่ย ทำไมต้องทำกับอัวแบบนี้